อโกลนีมา หรือในอีกชื่อในแก้วกาญจนะ จัดเป็นไม้ประดับ โดยจะมีความสวยงามที่ใบ อีกทั้งได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับ ปัจจุบันมีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้มีสีสันที่สวยงาม มีความสามารถในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดี จึงเหมาะมากๆสำหรับเลี้ยงเป็นไม้ฟอกอากาศ ทั้งยังเป็นไม้มงคล มีการตั้งชื่อแต่ละสายพันธุ์ที่สื่อความหมายในทางโชคลาภ เช่น กวักมหามงคล บัลลังก์ทับทิม บัลลังก์ทอง หยกกาญจนา เพื่อช่วยหนุนดวงให้กับผู้เลี้ยงอีกด้วย วันนี้ ikawin story ได้นำ9อันดับอโกลนีมา ตัวกระแสที่ยอดนิยม ราคาถูกไปถึงแพง ส่วนจะมีตัวไหนบ้าง หากพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ ว่านเสือพราน 3 สี สำหรับว่านเสือพราน 3 สี ในตอนนี้จัดว่าเป็นที่นิยมอย่างมาก อีกทั้งยังหาซื้อได้ยาก โดยจะเป็นไม้นำเข้าที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย ลวดลายของใบจะให้ความรู้สึกเหมือนลายพรางของทหาร อีกทั้งพื้นสีของใบมีทั้งหมด 3 สี โดยจะมีสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม และสีขาวอมเหลือง ตรงใบจะค่อนข้างยาวและบาง ปลายใบแหลมหรือมน ที่ก้านใบจะมีสีเขียว ลักษณะของลำต้นจะตั้งตรง สายสะสมต้องห้ามพลาด หากพูดถึงราคาจะเริ่มที่หลักพันบาทขึ้นไป อโกลนีมาอเมซอน ขอแนะนำอีกหนึ่งไม้ตัวท็อป หายาก นักสะสมไม่ควรพลาด อโกลนีมาอเมซอน จะมีลักษณะก้านยาว ใบเรียวสวย มีลักษณะพื้นสีของใบเป็นสีชมพูอ่อน เกือบทั่วทั้งใบ เหมาะมากๆกับคนที่ชอบไม้สายหวาน อีกทั้งมีป้ายด่างเขียว แต่กับพื้นสีของใบอย่างชัดเจน ละมุนและสวยงามอย่างมาก ใบจะมีลักษณะยาวกลมรี สำหรับการเลี้ยงดูนั้นง่าย เลี้ยงภายใต้แดดรำไร รดน้ำ 3-4 วันครั้งเท่านั้น อโกลนีมาอัญมณี3สี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งต้นที่มีเอกลักษณ์อย่างมาก สายสะสมไม่ควรที่จะพลาด เนื่องจากเป็นไม้ที่มีพื้นสีของใบ3สี โดยจะมีสีแดง ขาว และสีเขียว โดยแต่ละสีที่เกิดขึ้นจะไม่ซ้ำกันในแต่ละใบ หากยิ่งเลี้ยงให้ได้ตามความเหมาะสม สีของใบจะยิ่งสวยสะดุดตาอย่างมาก ตรงลำต้นและก้านใบเป็นสีเขียว จัดว่าเป็นไม้คอมแพค เล็กกระทัดรัด อีกทั้งราคาในตลาดตอนนี้ ยังพอที่จะสามารถเอื้อมถึงได้ โดยจะเริ่มต้นที่ 700 บาทขึ้นไป บัลลังก์ทับทิม ไม้ที่มีชื่อในทางโชคลาภ บัลลังก์ทับทิม ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ใบจะค่อนข้างกว้างและเรียวตรง มีพื้นสีของใบเป็นสีเขียวเข้มจนไปถึงเขียวแก่ ตรงกลางใบจะมีการกัดสีเขียวอ่อนปะปลาย กระจายทั่วตามแต่ละใบ อีกทั้งตรงเส้นใบยังเป็นสีชมพูตัดกับพื้นสีของใบอย่างสวยงาม ตรงลำต้นและก้านใบจะมีสีขาว สำหรับราคาจะเริ่มต้นที่ 100 บาทถึง 350 บาทเท่านั้น หยกกาญจนา สำหรับหยกกาญจนาหรือเขียวหมื่นปี จัดเป็นไม้ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างมาก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบไม้โชคลาภ สามารถเลี้ยงเป็นไม้ฟอกอากาศได้ดี อีกทั้งราคายังสามารถจับต้องได้ โดยจะเริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ใบจะเรียงสลับค่อนข้างตั้งตรง ใบจะค่อนข้างกว้างและใหญ่ในตอนโต ปลายใบเรียวแหลม ใบจะค่อนข้างหนา มีพื้นสีของใบเป็นสีเขียวเข้ม ตรงขอบใบเป็นสีขาวทั่วทั้งขอบใบ เส้นกระดูกใบจะเป็นสีขาวอมเขียวอ่อน ส่วนของก้านใบเป็นสีเขียวเช่นเดียวกัน Super Red สำหรับคนที่ชื่นชอบสีแดงแรงฤทธิ์อย่างอโกลนีมา Super Red ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับนักสะสม หากยิ่งเลี้ยงให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน ความแดงของใบจะยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ Super Red จะมีความคล้ายกับสุขสมใจปอง บางข้อมูลให้ว่าเป็นไม้ตัวเดียวกัน บางก็ว่าเป็นไม้คนละตัว โดยจะมีพื้นสีของใบเป็นสีแดง ที่ปลายขอบใบจะมีสีเขียวรอบๆ ตรงที่ลำต้นและก้านใบจะเป็นสีขาวอมเขียว เป็นไม้คอมแพค เหมาะเลี้ยงเพื่อตกแต่งตามบ้านเรือน และเป็นไม้ฟอกอากาศอย่างมาก สำหรับราคาเริ่มต้นที่ 300 บาทขึ้นไป มณีล้อมเพชร ลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี จัดว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ความหมายดี สื่อให้ถึงแสงสว่าง ความสดใสในความรุ่งโรจน์ และความเจริญก้าวหน้า สำหรับลักษณะใบจะค่อนข้างเรียบและเรียวตรง พื้นสีของใบเป็นสีเขียวอ่อนจนไปถึงเขียวเข้ม ตัดกับเส้นกระดูกใบที่เป็นสีขาวอมชมพู ยิ่งสวยงามอย่างมาก อีกทั้งตรงขอบใบเป็นเส้นสีชมพูอีกด้วย ส่วนของลำต้นและก้านใบจะเป็นสีชมพูอ่อนตลอดทั้งเส้น สำหรับราคาท้องตลาดจะเริ่มต้นที่ 100 บาทขึ้นไป เพชรน้ำหนึ่ง โดยลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ใบเป็นรูปไข่ตั้งตรง ปลายใบจะค่อนข้างเรียวแหลม มีพื้นสีของใบเป็นสีเขียวเข้ม โดยจะมีเม็ดสีขาวที่ขึ้นตรงกลางทั่วทั้งใบ แต่จะขึ้นไม่เหมือนกันในแต่ละใบ เส้นกลางใบเป็นสีขาว ตรงขอบใบเป็นสีเขียวทั่วทั้งใบ ส่วนของลำต้นและก้านใบจะเป็นสีเขียว มังกรหยก ลักษณะเป็นพุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี ตรงที่ใบจะค่อนข้างเรียบและเรียวตรง มีพื้นสีของใบเป็นสีเขียวแก่ อีกทั้งยังกัดสีที่อ่อนลงเป็นสีเขียวอ่อน ในบางใบอาจจะเป็นสีขาวแทน ทำให้เกิดสีสันบนใบที่สวยงาม ที่เส้นกระดูกเป็นสีชมพูอ่อน แต่กับพื้นสีของใบสวยงามอย่างมาก ส่วนของลำต้นและก้านใบเป็นสีชมพู อีกทั้งตรงปลายขอบใบยังเป็นสีชมพูอีกด้วย หากพูดถึงราคาตามท้องตลาดต้นไม้ จะเริ่มต้นที่ 150 บาทขึ้นไป ขอบคุณที่ติดตามเรามาจนจบ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ